ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามา unbox unbox <laughs> ของเซอร์ไพรส์แม่ เพราะว่าแม่บ่นว่าเฮ้ย เดี๋ยวน้องได้ยินนะข้างนอกว่าแม่บ่นว่าอยากได้ iPhone เราก็เลยตัดสินใจซื้อ iMobile มาให้ <laughs> เปิดกล่องอย่างช้าๆอ๋อมันต้องอัดอยู่แล้วเนาะ
อืมก็ถือว่าทำเป็นวิดีโอไปด้วยก็อัดไปด้วย
เออว่ะดี ใช่แต่เดี๋ยวเราจะเปิดใน คือเราเปิดได้แค่ไอ้กล่องห่อหุ้มเฉยๆไอ้กล่องในสุดอีกทีหนึ่งอ่ะเราต้องเปิดทีหลัง
แบบว่าแกะมาเช็คเครื่องอะไรอย่างเงี้ยให้แม่แกะ
ให้แม่ให้แม่ ใช่แต่ว่าแต่เราต้องซื้อ นี่นะครับเป็นใส่ เครื่องนี้เราได้ในโปรแบบว่าสิบเอ็ดสิบโอ้โห จับ iPhone ครั้งแรกในชีวิตไม่ใช่แบบซื้ออ่ะ
จริงๆ จริงๆเราก็ไม่ใช่เขาเรียกอะไรเราไม่ใช่ติ่งสายนี้นะเราสาย Android
ใช่แต่เขาอยากได้ไงตอบแทนพระคุณแม่เพราะว่าแม่เขาก็สนับสนุนเราหลายอย่าง
เบาไหมความรู้สึก
หนัก กล่องมันแบบ วิมีใบเสร็จอะไร
เก็บใส่กล่องไว้
นี่ครับราคา ทาดา
เงินสดนะครับพี่
เงินสดนะครับพี่ไม่ได้จ่ายผ่อน
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
ช่วงนี้เราก็มีขายเงินสดบ้างแต่เราก็ยังแบบว่า ยังขายต่อไปแล้วสาขานี่เขาอยู่แค่นี่นะ
กรุงเทพ
อยู่แค่เห็นมันขึ้นที่ที่เนี่ยแหละบางนา อยู่ในห้างป่ะวะ
เออเก็บไปเสร็จไว้
หมื่นภาษีพันกว่าบาทเสียภาษีต้องเนี่ยโอเค อันนี้จะขอให้
เป็นไงความรู้สึก
ส่งมอบ มันก็ภูมิใจนะแบบว่าเราทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงเงินที่ได้มาจริงเราก็กู้มาแหละแต่เงินกู้ในส่วนเนี่ยคือเราไม่ได้ไปยืมแบบบุคคลใดบุคคลหนึ่งคือเรายืมกับแบบว่าเหมือนแอป Shopee ที่เราขายคือมันแบบว่าเหมือน
วนเวียนวัฏจักรวนเวียนนะ
ใช่วนเวียนแล้ว
ยืมมาใช้ไปยืมมาแล้วก็ดอกถูกเลย
จนจนเราแบบว่ามาหาจนเราแบบว่ามีเงินของตัวเองอะแล้วเราก็อยากซื้อแบบแต่จับแล้วมันก็หนักนะลองจับ
อืม เฮ้ยแต่รุ่นนี้ไม่มีหัวชาร์จไหมอะแดปเตอร์อะ มันต้องซื้อแยก
เออมันต้องซื้อแยก
แต่ว่าเขามี มันมีสายมาให้ใช่ป่ะ
แบบไอ้นี่ไงอะไรนะ
เออ iPad มั้งน่าจะ
เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
มันมันน่าจะบวกกับกล่องด้วยแหละมันเลยดูหนาแต่เครื่องจริงน่าจะเบาอ่ะแต่ไม่รู้ว่าแถมเคสมันด้วยหรือเปล่า
แต่จับแล้วมันแบบให้ความรู้สึกแบบใจมันภูมิใจอะ
นี่นี่คือครั้งแรกนะกูเกิดมายี่สิบยี่สิบหกปี
นี่ แล้ว
แต่ว่าไม่ได้ซื้อใช้เองครับเพราะว่าผมก็ไม่ใช่สายเนี้ยเออเอาตรงๆอ่ะคือก็ใช้โทรศัพท์ Android มันก็สเปคก็เหมือนกันอ่ะ
แต่อยากได้อยู่อยากได้อยากดูซิเดี๋ยวดูของแม่ว่ากล้องจะสวยแค่ไหนแบบจะชัดไหมลองถ่ายสีเสื้ออะไรเงี้ยเพราะว่าใจนึงคือแบบเวลาถ่ายเสื้อแล้วมันชอบสีไม่ตรงอ่ะ
ที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใคร
อ๋อเออ
อ๋อเรื่องจบ
มา
นั่น
ดูนะ
นั่นเหรอ
ดูนะแม่
นั่นเหรอ
ดูนะ ดูนะอะไรวะ
ตัวอะไร
อ้าว
ว่าอะไรวะ
อย่างวะ ลงนั่งอะไรวะ
โทรศัพท์นี่
อืมอะไร
คุณคือผู้โชคดีครับผม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อะไรอะไร
ผู้โชคดีครับ
ไอ้โฟกไง
เฮ้ย
เออ
ซื้อมาทำไม
อ้าว ไม่ถามนะ
เขาบอกปีใหม่
ดูดูดูหน้า
น้ำตาจะไหล
แทบจะไหล โอ้โห
เอา
น้ำตาจะไหล
ข้อดีนะครับข้อดีผมขอมอบนี้ให้นะครับใช้ตลอดชีวิตนะครับข้อเสียคุณต้องไปส่งต่อนะครับผม
ทำไมอ่ะ
เดือนละเท่าไหร่ทายเปล่า
อันนี้อะไร เดือนเท่าไหร่
พัน พัน สองพัน ให้ทายเท่าไหร่เท่าไหร่
พันห้า
เท่าไหร่วะ เดือนสองพัน
สองพันได้ สองร้อย นะ
หยอก
อะไรอ่ะ
ถึงเงินสด
เฮ้ย
เนี่ย อ้าวพูดจริงไม่ต้องผ่อนอะไร ดูดูดู
โลลูกสาวด้วย เออสาวด้วย
ไปเลยครับพี่ไปเลยครับ
강남 역 사 번 출구 앞에서
เฮ้ย
มันไม่มีสายนะ
우연히 마주친 그녀의 모습이 너무나 눈 부 셔
มันเป็นไทซีวะ
แอบไปซื้อตอนไหนเนี่ยเมื่อวาน
สิบเอ็ดครับตรงไหนวะ
มันลดมันลดเยอะอยู่ลด
ไปไหน
สิบเอ็ดสิบเอ็ดอ่ะ
เป็นพันเลย
เอ้ยดีใจ
มามาเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ทั้งสองคนเลยมา
พ่อหาให้
ไม่ได้จะดู
두 눈이 마주친 이상형의 남 자 너무나 멋있어
เดี๋ยวโทรศัพท์แม่เลย หัวฟังเปล่าลูก
너무나 멋있어
สีอะไร
สีดำ
โอ้ย
อุ้ย
รู้ด้วยว่าแม่ชอบ สีดำ
จัดเลย
ของพ่อสีดำ
예쁜 그녀 옆에서.